สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามารีวิวนะคะการปรับรูปหน้านะคะแล้วก็แก้ไขใบหน้าที่หย่อนคล้อยด้วยฟิลเลอร์นะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแชร์ให้เพื่อนดูไหม มือถือเต้นอยู่ไหนนะ ครับ เดี๋ยวเราดูหน้าคนไข้หลังจากฉีดเสร็จทันทีนะคะตอนนี้นะคะหน้าข้างนี้ฉีดเสร็จแล้วหน้าข้างนี้ยังไม่ฉีดจะเห็นว่าหน้าดูยกขึ้นนะคะกระชับขึ้น แล้วก็ดูสวยเข้ารูปมากขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เต็งดูกระจกอีกรอบก่อนแล้วบรรยายให้เพื่อนๆทางบ้านฟังดีกว่านะคะหน้าข้างนี้ทำแล้วเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูสองข้าง หน้าข้างนี้ที่ทำแล้วนะคะกับหน้าข้างที่ไม่ทำ เห็นไหมคะไม่มีรอยเลยนะคะ เดี๋ยวหน้าข้างที่ไม่ทำอันนี้ยังไม่ทำนะข้างนี้ยังไม่ทำดูข้างที่ทำแล้วนะคะ ทีนี้ขอหน้าตรงชัดๆนะคะ เห็นไหมคะจะเหมือนว่าหน้ายกขึ้นในเคสนี้นะคะเราใช้ฟิลเลอร์นะคะในการยกกระชับใบหน้านะคะรุ่นที่เราใช้นะคะก็จะมี2รุ่นนะคะก็จะมีจูวีเดิร์มค่ะโวไลท์นะคะแล้วก็จูวีเดิร์มโวลิฟนะคะฉีดผสานกันนะคะให้ดูสวยขึ้นนะคะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างเลยนะคะเห็นไหมคะ ข้างนี้นะคะคางห้อยย้อยอยู่นะคะส่วนหน้าข้างนี้เต็มสวยยกขึ้นยกเหมือนที่หมอบอกไหม
เหมือนค่ะ
เห็นไหมคะการันตีสิ่งที่พูด
ลองต้อง
หมอแนะนำเชื่อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกกลัวใช่ไหมคะ
กลัวค่ะ
ตอนแรกกลัวว่าจะเสียเงินฟรีทำแล้วพังใช่ไหม
นะ
<laughs> พอพังมาหลายที่แล้วนะคะคนไข้ทำพังมาจากหลายคลินิกแล้วนะคะจนมาถึงอทิตาคลินิกแล้วเหตุผลก่อนถามว่าทำไมถึงมาที่อทิตาคลินิกติดตามหมอมานานยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะดูรีวิวดูจากการรีวิววิดีโอไลฟ์สดนะคะมีความเชื่อมั่นก็เลยแบบลองมาดูแล้วก็มาเจอคุณหมอตัวจริงมีความแบบว่า อธิบายให้ชัดขึ้นว่า ฟิลเลอร์ตัวนี้เป็นอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงตัดสินใจทำอะค่ะ
ค่ะพอทำแล้วประทับใจเลยไหมคะ
ประทับใจมากค่ะ คือแบบหน้าตึงมาก เพราะว่าฝั่งนี้คือจะเป็นคนแบบมีร่องแก้มเยอะนะคะ แล้วก็พอเติมเต็มเข้าไปมีความรู้สึกว่าดูแบบดูไม่แข็งดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มาแก้ตรงที่ตอนแรกนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ร้านอื่นแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ ใครที่แบบเคยฉีดใต้ตาแล้วเป็นก้อน มีความรู้สึกแบบยิ้มแล้วมันเป็นก้อนมันตกลงมาค่ะ คือคุณหมอแก้ได้นะคะ แก้ไขใต้ตาที่มันเป็นก้อนมาที่เคยทำมาจากคลินิกอื่นนะคะ
นี่นะคะเคสนี้นะคะก็เป็นปัญหาหลาย step เลยพูดง่ายๆว่าน่ายากนะคะความซับซ้อนเยอะก็คือ1มีเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขนะคะสิ่งที่คนไข้ทำมาจากร้านอื่นที่เป็นปัญหาหลักก็คือเป็นถุงใต้ตาและเป็นถุงแบบไม่เท่ากันจากการฉีดฟิลเลอร์อันนี้ไม่ได้เป็นถุงโดยกำเนิดนะคะ
ใช่ค่ะ
คนไข้บอกชัดเจนว่าเดิมไม่เคยมีเลยนะคะแต่มีหลังจากที่ไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วนะคะพอฉีดเสร็จแล้วก็ต้องการแก้ไข เราก็แนะนำวิธีการรักษาให้นะคะก็ฉีดแก้ไขได้เลยนะคะพอแก้ไขเสร็จก็เห็นเลยว่าดีขึ้นนะคะ ทีนี้ในส่วนที่หน้าย้อยในเคสนี้หมอก็บอกว่าคางคนไข้มันดูยาวเกินไป คนไข้ก็เลยตกใจนิดนึงว่าคางหนูยาวเกินไปยังไงนะหนูไม่เก็ต
ไม่รู้ตัวหนูไม่เคยรู้ตัวคิดว่าหน้าคางที่แบบยาวแล้วจะดูเรียวสวยแล้วแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่มันยาวเกินโหงวเฮ้งไปค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม เหมือนที่หมอบอกนะคะก็คือปกติที่อทิตาคลินิกเราก็จะปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยแล้วเราก็ปรับรูปหน้าให้ด้วยแล้วก็ดูสวยดูละมุนเป็นธรรมชาติด้วยนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาคางดูยาวเกินไปไหมไม่แล้วกลายเป็นหน้าดูละมุนขึ้นอันนี้หน้าเบี้ยวเลยนะคะซีกเดียวนะคะจะเห็นว่าหน้าซีกนี้นะคะก็คือดูยกกระชับในเคสนี้เขาเรียกว่าเป็นการปรับรูปหน้านะคะโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ เห็นนะคะว่าพอหลังจากทำเสร็จนะคะคนไข้นะคะไม่บวมไม่ช้ำแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยในเคสนี้เรามีการเสริมโหงวเฮ้งเข้าไปอีกนิดนึงตรงบริเวณหน้าผากนะคะจริงๆหน้าผากก็ดูสวยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราได้ฉีดนิดนึงเนี่ยจะดูสวยขึ้นเยอะนะคะเห็นไหมคะว่าหน้าตอนนี้รับกันหมดเลย เห็นไหมคะ สวยงามขึ้นทันทีจากการปรับรูปหน้าด้วยฟิลเลอร์นะคะวันนี้เราก็ใช้ฟิลเลอร์นะคะในการฉีดเพื่อปรับแต่งนะคะในเคสนี้ก็มีการฉีด จูวิเดิร์มนะคะเพื่อปรับเสริมนะคะแล้วก็ปัญหาก้อนฟิลเลอร์เก่าก็ฉีดแก้ให้เลยนะคะก็คือเบ็ดเสร็จสวยในทีเดียวเลยนะคะ เห็นไหมคะในภาพเห็นชัดนะคะเห็นไหมคะว่าข้างนี้นะคะยังมีรอยต่อ ปัจจุบันนะคะเขาจะนิยมนะคะการใช้ฟิลเลอร์เนี่ยฉีดบริเวณ jawline เพื่อปรับแต่งโครงหน้าให้ดูสวยนะคะแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยด้วยประสบการณ์ของแพทย์ที่ทำการฉีดโดยทั่วๆไปอาจจะดีไซน์ออกมาได้ ไม่สวยพอตามที่คนไข้ต้องการแต่ถ้าคนไข้มาที่นี่ก็มาเจอหมอเลยได้นะคะหรือว่าจะมาเจอทีมแพทย์ก็ได้นะคะก็ฉีดเก่งทุกคนนะคะของเราเนี่ยจะถนัดเรื่องการฉีดเพื่อปรับใบหน้าโดยตรงถนัดเก่งไหมคะ
เก่งค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บด้วยนะคะ
confirm นะคะไม่เจ็บค่ะ
มาแล้วประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
หายกลัวใช่ไหมคะ
ค่ะหายกลัวค่ะ
<laughs> รู้สึกคุ้มค่าเงินที่เสียไหมคะ
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่านะคะเพราะคนไข้บอกว่าหนูอยากทำขอแค่ทำแล้วสวยหนูจะรู้สึกดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้โอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ใครที่อยากปรับแต่งใบหน้านะคะจะเห็นดูจากหน้าคนไข้ก่อนนะคะข้างที่ทำแล้วกับข้างที่ไม่ทำจะเห็นว่าหน้าข้างนี้ยกขึ้นอันนี้เป็นการยกกระชับโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะแล้วเราก็ฉีดแต่ง jawline ใครที่เคยมีคางยาวๆผิดรูปที่ดูแล้วดูยาวเกินไป ยาวจริงแต่มันยังไม่ค่อยสวยก็มาปรับให้ดูละมุนได้แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะต้องแก้อะไรยังไงบ้างก็เข้ามาเจอหมอได้นะคะ เห็นไหมคะนี่เดี๋ยวเราจะต้องทำกันต่อเดี๋ยวคนไข้จะต้องกลับบ้านแล้วดูข้างนี้ลึกเลยเห็นในกล้องชัดมากเลยนะคะหน้าข้างนี้นะคะลึกมากนะคะเมื่อเทียบกับหน้าข้างนี้เห็นไหมคะ อ่ะ มันก็มีวิธีฉีดอยู่นะคะ ไม่ว่าน่าจะยากหรือซับซ้อนแค่ไหนเราก็แก้ได้หมดนะคะ แค่คนไข้บอกรายละเอียดหมอก็พอ ส่วน budget ค่าใช้จ่ายก็คุมได้ตามที่คนไข้สะดวก คนไข้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยคุมได้
สวยก็ได้ค่ะหายเครียดค่ะ
หายเครียดนะคะ เดี๋ยวเรา bye bye เพื่อนๆทางบ้านกันนะคะ
ค่ะ
ลาแล้วค่ะ bye bye ค่ะ